สวัสดีจ้าพ่อ
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มีของดีมาแบ่งปัน
คือว่าลดราคาพิเศษจ้ะพ่อมื้อนี้
ลดราคาพิเศษมื้อเนี่ยผู้ใดเฝ้ากะ
<laughs>
ทิ้งกลางมาหาได้ตลอดเด้อพี่น้อง มื้อนี้มีเปิดแบ่งปัน
เปิดแบ่งปัน เอาเอาโคมแม่ลูก ตัวนี้เป็นลูกสาวเพชรตะวันจ้ะพ่อ
ลูกสาวเพชรตะวัน เอาตัวลูกก้อนก็ได้ ลูกสาวเพชรตะวันอายุสองเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลูกนี่จะเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าพัน
โอ้ ตะกี้เปิดแสนกว่าบัดนี้เปิดแปดหมื่นเป็นของขวัญให้พี่น้องติพ่อ
เป็นของขวัญให้พี่น้องครับ ใกล้ๆนี่แหละ
แปดหมื่นเก้าพันนี่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยแม่นบ่จ้ะ
ความหนาว ได้ทั้งแม่ทั้งลูกครับ ได้ทั้งทั้งน้องแอเรียวนี่แหละ
อืม
ลูกสาวเพชรตะวัน
แม่เพิ่นสูงเท่าใดจ้ะ
แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบห้า
ชื่อว่าแม่อิหยังจ้ะ
ยืนดีๆแม่พูนทรัพย์ยืนดีๆลูกยืนดีๆ
แม่พูนทรัพย์เป็นลูกผสมเนาะจ้ะ
เป็นลูกผสม
ป๊าดคืออ้วนดีแท้เลี้ยงง่ายบ่เนี่ยจ้ะพ่อ
อ้วน เลี้ยงง่ายหู้เรื่องเกี่ยวกับ
แปดหมื่นเก้าแต่ตัวแม่สูงร้อยสี่สิบห้าเชื่องดีบ่จ้ะ
แปดหมื่นเก้า ได้ตัวแม่พ่อ เชี่ยง ยืนดีๆลูก
ลูกที่เท่าใดแล้วพ่อนี่
ลูกตัวที่สาม
ลูกตัวที่สาม ถ้าพี่น้องสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดจ้ะ
เบอร์โทรศัพท์จะเป็นศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม
ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสามจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งลูกเพิ่นตัวลูกเพิ่นสิพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนที่เนี่ยจ้ะเป็นลูกสาวเพชรตะวันนะคะตัวนี้
สาวเพชรตะวันเชียง
ชื่อว่าจังใดพ่อ
น้องแอเรียล
น้องแอเรียลเกิดจากการผสมจริงนะคะ
เกิดจากการผสมจริง
พี่น้องเบิ่งได้แต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้อง
เบิ่งถ่ายเบิ่งโตลำโตเพิ่น
บ่แยกเด้อจ้าพี่น้อง
บ่แยกครับเอาไปเป็นหนึ่งคู่เลย ก็ได้แอเรียล
ราคาแปดหมื่นเก้า อันนี้โปรโมชั่นจ้ะพี่น้อง
ครับ
ลูกได้สองเดือน ลูกสาวเพชรตะวัน
ครับราคาหลักหมื่นมื้อนี่พี่น้อง
แปดหมื่นเก้า
เขาก็จะมีแม่สาวอีกตัวหนึ่งที่จะมาเปิดให้พี่น้อง
อีกตัวหนึ่งเป็นลูกเบิ้มพันล้านจ้ะพี่น้อง
เบิ่งอีก
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยจ้ะ จ้ะพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองกันจ้ะ ตัวนี้ชื่อว่าจังไดพ่อ
ตัวนี้น้องเดือนฉาย
น้องเดือนฉาย รายละเอียดเป็นจังไดจ้ะ
รายละเอียดเพิ่นเป็นลูกไป สาวเพิ่มพันล้าน
ลูกสาวเบิ้มพันล้าน อายุเท่าใดแล้วจ้ะ
อายุปี หนึ่งปี เจ็ดเดือน
สิบเอ็ด หนึ่งปีสิบเอ็ดเดือน เอกสารครบบ่จ้ะ
เอกสารครบเกิดเกิดจากคอกอยู่ในคอกเขาเนี่ยแหละ
เป็นลูกคอกเลยนะจ้ะ ปีสิบเอ็ดเดือน ความสูงเท่าใดจ้ะพ่อ
สูงร้อยสามสิบห้า
หนึ่งร้อยสามสิบห้า
ดีๆเลย
เป็นสัตว์พอดีพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้ใส่
จัดพอดีผลพอพันมาดมแล้ว
ต้องรอ
รอจากน้อย
จากสองปีนิดๆก็ผสมได้แล้วจ้ะ ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้ม เพราะว่าตัวนี้เป็นลูกสาวเบิ้มพันล้าน พี่น้องเบิ่งคอเบิ่งเนื้อหนังเอา
เบิ่งคอเบิ่งอัตลักษณ์
มื้อนี้ก็มาเปิดแบ่งเท่าใดก็พ่อบ่เสียเวลาเลย
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพันบาท
ครับผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้พี่น้องหรือโทรศัพท์มาก่อนก็ได้
เบิ่งท้ายจักหน่อยนะพ่อลูกสาวเบิ่มพันล้านน่ะ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดจ้ะ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม
ตัวนี้ขนาดเลี้ยงธรรมชาติเด้อเนี่ยจ้ะพี่น้อง
ถ่ายไปลูก นิ่งๆลูกนิ่งๆเป็นสัตว์ได้ว่านิ่ง
สนใจมาเบิ่งตัวจริงมาได้จั่งใดจ้ะ อยู่บ้านใด
อยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นปักหมุด ชนัฐปภาฟาร์ม
มีสองตัวส่ำนี้เนาะจ้ะ
ครับนี่สองตัวเท่านี้แหละก็ แบ่งปันให้พี่น้องไปเลี้ยงซอย
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ